มี
ครับ
สื่อมวลชนพยายามโยงใยว่านี่แหละบังเอิญบังเอิญนะท่านกฤษดากับท่าน สุพัฒนพงษ์มาลาออกกันในวันเดียวกันทั้งที่เป็นคนละเรื่องแต่เดียวกันนะประมาณนี้
ครับ
แล้วก็
ครับ
ก็พูดกันตรงๆว่าทั้งสองท่านนี่ ก็มีความอาจจะใกล้ชิดกับ คนที่มีความสำคัญกับพรรค อะไรประมาณนี้นะ
ครับ
จน
ครับ
มีการปล่อยข่าวว่าสงสัยมีการถอนสมอแล้วพรรคนี้จะไปไหวหรือเปล่าคุณขิงกับนายช่วยชี้แจงเถอะประเด็นนี้สำคัญเหมือนกัน
ครับ ครับ โทษนะตอบผมตอบ คำเดียวเลยมั่ว
มั่วเลย
นะครับ หนึ่งมั่วมั่วเนี่ยมั่วเนี่ยเพราะว่า ไอ้เหตุผลการลาออกของท่านกฤษดากับท่านสุพัฒนพงษ์เนี่ยมันคนละเรื่องเลย
คนละเรื่องกันนะเออ
นะครับ ที่ท่านกฤษหนึ่งท่านกฤษดาออกไม่ได้มีความขัดแย้งหรือมีปัญหาอะไรกับพรรคเลยนะครับ
ครับ
เราก็ทราบดีอยู่คือพูดกันตรงไปตรงมามันก็สืบเนื่องมาจากการแบ่งงานนั่นแหละ
อืมอืมใช่ครับ
ใช่ไหมครับซึ่งไม่ใช่อำนาจของพรรค อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ออกไปด้วยความขัดแย้งสองเนี่ยท่านสุพัฒนพงษ์เนี่ยผมพูดคุยอยู่ตลอดนะครับอันนี้ยืนยันได้เลยว่าที่ออกไปเนี่ยไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกับพรรคเลยแล้วก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพรรคอยู่
อืม อ๋อ อ๋อ
แต่ผมผมไม่ทราบจริงๆว่าอาจผมผมยกตัวอย่างอย่างท่านแลมโบ้เสกสกลอัฏฐาวงศ์วันนั้นท่านลาออกจากสมาชิกพรรคไปเสร็จเพื่อที่จะไปเป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจนะครับ
อืม การนิคมอ่า
ก็คือการนิคมถูกต้องครับ
อ่า
ก็ อาจจะเป็นไปได้ว่าท่านอาจจะต้องไปดำรงตำแหน่งที่ไหนหรือเปล่าที่มันจะต้องเป็นเป็นกลางจากทางทางการเมืองนะครับก็
ครับ
เพื่อความสง่างามลาออกจากจาก สมาชิกพรรคไปนะครับส่วนสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยหัวหน้ากับผมยืนยันมาตลอดว่าสำคัญที่สุดก็คือ
อืม
voter ของพรรคนะครับประชาชนไม่มีใครสำคัญกว่านี้แล้วครับ
อืม อ๋ออ๋อครับ
แล้วทุกอย่างที่เราดำเนินการไปมันมีหลักการของมันอยู่แล้วครับ
ท่านสุพัฒน์พงษ์นี่
แล้วที่ที่และสองกรณีนี้มันก็ไม่มีความเชื่อมโยงกันแล้วที่ออกไปก็ไม่พรรคก็เดินหน้าทำงานต่อไปไม่ได้มีผลกระทบอะไรครับ
อืม อ๋อ เห็นว่าท่านสุพัฒนพงษ์เนี่ยไปเป็นประธานบอร์ดอะไรสักอย่างใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องพลังงานเนี่ย
ครับ ผมไม่ทราบจริงๆครับในอันนี้คือท่านท่านก็ท่านก็พูดมา
ไม่ทราบนะอ๋อ
ที่ท่านแจ้งกับพวกเรานี่ก็มากที่สุดแล้วคือของแบบนี้ผมคิดว่ามันมันก็เรารักษามารยาทเราไม่ไม่พูดเพราะสิ่งนั้นมันยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมครับพี่สำราญ
ครับครับ ใช่ครับ
แต่ว่าเจตนาของท่านเนี่ยที่ออกไปไม่ได้มีความไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่ยังไลน์คุยกันอยู่ยังโทรคุยกันอยู่นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าท่านก็เมื่อท่านก็ต้องไปลาออกจากตรงนี้เพื่อ
อืม
คาดการณ์ว่าไปดำรงตำแหน่งที่อื่นนะครับ
ท่านกฤษดานี่ลาออกจากมาจากสมาชิกไหมจะลาออกไหมหรือยังไง
เอ่อยังยังไม่มีข่าวว่าท่านจะลาออกจากสมาชิกเลยครับนี่
อืม
ล่าสุดนี่มีสัมมนาพรรคก็จริงๆก็ยังชวนท่านมาอยู่เราทราบว่าเหมือนท่านก็จะมาอยู่นะครับ
สิบสอง
ไม่ได้มีปัญหาอะไร
สิบสองนี้ใช่ไหมที่จะสัมมนากันเนี่ย
ฮะ สิบสอง สิบสามก่อนประชุมครม.สัญจรที่เพชรบุรีครับ
อ๋อจะสัมมนากันนะ
ใช่ใช่ครับ
คือ
ใช่ครับใช่ครับ
เอาว่าที่คุณขิงบอกว่า วิเคราะห์แบบนั้นนี่คือมั่วแน่นอนยังไม่มีการ
มั่ว
ถอนยวงถอนเยิงของผู้มีอุปการะหรือแม่ยกพรรค
ไร้สาระครับ
เลย
ไร้สาระไร้สาระไม่มีมั่วมากโยงจับแพะชนแกะมั่วไปหมดครับ
เอาว่า
ไม่มี ความเป็นจริงขนาดเอาอย่างนี้ครับพี่สำราญผมพูดตรงๆแม้ผมอ่านข่าวเนี่ยวันนี้ผมยังไปนั่งคุยกับท่านหัวหน้าอยู่ยังมีแม้กระทั่งเสี้ยมให้หัวหน้ากับผมแตกกันอย่างเงี้ย
เลย
มันไร้สาระมากขนาดผมไปที่ทำเนียบนะครับพูดกับท่านหนึ่งชั่วโมงข่าวออกมาโอ้โหพูดตั้งหนึ่งชั่วโมงสงสัยมีปัญหากันผมก็แปลกใจว่าแล้วมันต้องพูดกันกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงมันถึงจะเป็นสัญญาณที่ดี
อ๋อก็คล้ายไป
คือ
ไปล้างใจกันนะ
ทำอะไรก็เขียนให้มันมีปัญหาไปหมดอย่างเงี้ยครับไม่เป็นไม่ไม่มีมันไม่เป็นความจริงเลยนะฮะ
เอาว่ายังยืนยันว่าพูดกันเหมือนที่คุณขิงกับคุณ หัวหน้าพูดกันบนเวทีเมื่อวันก่อนนะนะยังยืนยัน
ครับครับ
หัวหน้าพีรพันธ์ต้อง
หัวหน้ากับผมเนี่ยทำพรรคมาสองคนตั้งแต่ไม่มีอะไรผมพูดตลอดเสื่อผืนหมอนใบวันนี้ก็มีกันอยู่สองคนแล้วก็แต่ว่ามีคนมาร่วมงานอยู่เป็นจำนวนมากเราก็พยายามสร้างระบบรากฐานให้มันมั่นคงนะครับผมเชื่อจริงๆว่า
อืม อืมอืม
พรรคนี้มันเป็นความหวังของคนหลายคนนะครับ
ครับครับ
พี่สำราญแล้วผมหัวหน้ากับผมก็ยังมีความตั้งใจมีความแน่วแน่ที่จะไม่ทำให้คนต้องผิดหวังนะครับเพียงแต่ว่าเราสองคนเนี่ยเราแบ่งหน้าที่กันทำนะครับ
ครับ อืม อืม
ถือว่าเป็นคนเดียวกันนะแต่แบ่งหน้าที่กันทำ
ครับ คือ
หัวหน้าเป็นหัวหน้าท่านก็เป็นผู้นำที่ต้องสร้างกระแสให้กับพรรคสร้างความเชื่อมั่นให้กับพรรค
อืมอืม อ่าอ่า
ส่วนผมเนี่ยเป็นแม่บ้านผมก็เก็บกวาดคอยดูแลเอาใจใส่สส เรื่องของประเด็นภายในต่างๆนะครับ
อืมอืม
เราก็แบ่งหน้าที่กันทำครับ
ภาษาชาวบ้านคือแบ่งบทกันเล่นว่างั้นเถอะ
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นครับถ้าไปทำเรื่องเดียวกันมันก็เสียเวลา
ต้องเป็นอย่างนั้น อืมอืมอืมเอาว่าสมัยหน้า
<laughs> ใช่ไหมครับ
นะประกาศความ อะไรปึ๊กความ
ครับ
เหนียวแน่นอีกครั้งหนึ่งว่าสมัยหน้านี่ยังไรเสียบิ๊กตุ๋ยกับขิงเอกนัฏเนี่ยยังอยู่ด้วยกัน
อ๋อผมแน่นอนครับแล้วผมประกาศไม่ไม่ว่าวันไหนก็อยู่ด้วยกันครับ
แน่นอนนะ เหรอ
นะครับถ้ามีผมบอกแล้วถ้ามีเอ่อพีรพันธ์เลขาก็ต้องเอกนัฏถ้าเลขาเอกนัฏหัวหน้าก็พีรพันธ์นะครับ
โอ้โหนี่
แล้ว เรื่องในข้อเท็จจริงเนี่ยเราคุยกันตลอด
ครับ
เราคุยกันตลอดไม่ใช่ที่ไปทำเนียบเนี่ยไม่ใช่คุยกันแค่ชั่วโมงนั้นแล้วจบผมยังโทรศัพท์คุยกับแกอยู่ทั้งวันทั้งคืนวันนี้ก็เพิ่งไปคุยกันก็หัวหน้ากับเลขามันต้องคุยกันอยู่แล้วครับ
อื
<laughs> แล้วไม่ว่าเรื่องอะไรเนี่ยเราก็คุยกันแล้วก็ตกผลึก
ม
ร่วมกันนะครับแล้ววันนี้ผมมีความเชื่อมั่นจริงๆว่า ท่านหัวหน้าเนี่ยท่านเป็นผู้นำที่ท่านเป็นคนดีท่านเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็มีความแน่วแน่ในการทำงานผมเชื่อว่า
อืม
ประเทศจะได้ประโยชน์จากผู้นำแบบท่านพีรพันธ์แม้กระทั่งวันนี้ในกระทรวงพลังงานเองผมว่าท่านก็กำลังทำสิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ครับ
เราทุกคนต่างก็ให้กำลังใจแล้วก็
อืม
support ท่านเต็มที่ แล้วผมก็ไปประกาศบนเวทีแล้วว่าเที่ยวหน้าเนี่ยไอ้ที่พูดกันว่าจะให้ท่านพีรพันธ์เป็นนายกเนี่ยผมไม่อยากให้เป็นนายก
อืม
by accident นะครับหมายความว่า คนอื่นหลุดแล้วเสียบแทนเนี่ยไม่สง่างามเพราะฉะนั้นเที่ยวหน้าเราเดิน
อืมอืมอืม
เราเดินหน้าสู่การเลือกตั้งเนี่ยนะครับเราก็ต้องทำสสให้ได้มากที่สุด
อ่า
แล้วก็เมื่อมีสสเยอะเรามีเราก็หวังว่าจะได้ดันท่านพีรพันธ์เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างสง่างาม
อืมอืม
นะครับ